สวัสดีค่ะ พบกับติ๋มขายที่อีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มมารีวิวนะคะ พามารายงานสดเกี่ยวกับที่ดินแบ่งขายนะคะ ที่ดินที่นี่นะคะ เป็นโครงการบ้านสวนแนวเกษตรค่ะ ติ๋มมากับคุณ
อาร์ตครับ อินอาร์ตขายที่ดินสวยครับ
ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ ติ๋มขายที่ดินสวยนะคะ ติ๋มมารายงานที่นี่นะคะ ซึ่งแปลงที่นี่ของเราจะพิกัดอยู่ที่คลองสิบนะคะอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ แล้วก็แปลงของเรานะคะ ส่วนตรงที่ติ๋มยืนนี้นะคะ จะเป็นถนนของอบตนะคะ ซึ่งอนาคตนะคะ คือเดือนหน้านะคะ คือเรามีงบประมาณแล้วนะคะ จากอบตบึงกาสามซึ่งได้ให้งบประมาณมานะคะ เดือนหน้านะคะ จะมีการเทปูนใช่ไหมคะ
ใช่
จะมีการเทปูนนะคะ
ถนนคอนกรีต
จะจะมีการทำถนนคอนกรีตตั้งแต่ปลายนาร่วมฤดีนะคะ หรือว่าถนนคลองสิบเอ็ดนะคะ มาถึงแปลงเลยนะคะ ยาวจนเกือบถึงคลองสิบเลยนะคะ ส่วนแปลงที่ดินของเราจะอยู่ด้านนี้ค่ะ นี่คือถนนโครงการของเรานะคะ ซึ่งถนนโครงการตรงนี้นะคะ จะทะลุไปจนถึงคลองสิบระพีพัฒน์นะคะ จะจากตรงที่ติ๋มยืนไปจนถึงถนนลาดยางคลองสิบระพีพัฒน์ตรงนั้นก็ประมาณร่วมหนึ่งกิโลเนาะน่าจะได้ค่ะ แล้วก็ ไฟฟ้านะคะจะมีมาถึงแค่ตรง กลางโครงการหรือประมาณห้าร้อยเมตร ส่วนอีกห้าร้อยเมตรมานี้นะคะ จะมีแต่เสาเพราะว่าโดนขโมยในเรื่องของสายไฟฟ้าไปนะคะ ที่นี่จะมีบ้านสวนประปรายนะคะ ส่วนตรงซอยปลายนาร่วมฤดีนี้จะมีบ้านเรือนของชาวบ้านอยู่ประมาณเกือบสิบหลังคาเรือนนะคะ ส่วนในโครงการของเรานะคะ ถนนโครงการของเราจะมีประมาณ ประมาณได้ถึงยี่สิบหลังคาเรือนไหมยี่สิบนะคะยี่สิบหลังคาเรือนนะคะ แล้วก็ประปาไฟฟ้าจะถึงแค่กลางซอยนะคะ มาจากคลองระพีพัฒน์นะคะ ถนนโครงการของเราก็กว้างถึงแปดเมตรค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนแปลงของเรานะคะ จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด แปลงนะคะ ตอนนี้นะคะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดินจัดสรรเก่านะคะ ซึ่งมีทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ว่างทั้งหมดเพียง สิบเอ็ด แปลงนะคะ ขนาดของเรามีทั้งหมด สาม ขนาด ขนาด เก้าสิบ ตารางวา หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางวา และ สามร้อย ตารางวาค่ะ ตอนนี้โดรนของเราวิ่งสำรวจพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะ นำเสนอในภาพมุมสูงนะคะ ให้กับ ผู้ที่ชื่นชอบบ้านสวนเกษตรนะคะ แปลงตรงนี้นะคะที่ เรามองเห็นนะคะ เป็นแปลงแปลงที่เท่าไหร่นะคะ
แปลง เอ แปด เอ เจ็ด สามร้อยตารางวา
แปลง เอ แปด กับแปลง เอ เจ็ด นะคะ ซึ่งสองแปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ หน้ากว้าง สามร้อย ตารางวาใช่ไหมคะ
ใช่
หน้ากว้างประมาณสามสิบหกนะคะลึกประมาณสามสิบสองนะคะซึ่งสองแปลงนี้ขนาดสามร้อยตารางวาก็ ราคาอยู่ที่ตารางวาละ สี่พัน หรือว่าราคาแปลงละ หนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะค่าใช้จ่ายที่กรมที่ดินผู้ขายออกให้หมดนะคะแล้วก็ที่สำคัญแปลงนี้จะอยู่ติดกับถนนปลายนาร่วมฤดีมากๆเลยนะคะ
แล้วก็ด้านหลังวิวเลคติดน้ำด้วย
ประมาณห้าสิบเมตรเนาะถึงแล้วก็ด้านหลังจะเป็นวิวเลคด้วยนะคะตรงนี้ทำเลค้าขายได้นะคะแล้วส่วนตรงที่ติ๋มยืนนี้นะคะจะเป็นแปลงมุมอีกเจ้าหนึ่งได้ซื้อไปแล้วตรงนี้ทางเจ้าของนะคะจะทำเป็นพวกมินิมาร์ทนะคะ เห็นบอกว่าจะทำเป็นร้านค้านะคะตรงนี้นะคะตรงนี้ตรงนี้ก็ขนาดสามร้อยตารางวาเหมือนกันนะคะซึ่งอนาคตก็เจริญแน่นอนซื้อเก็บก็กำไรนะคะหรือว่าซื้อทำบ้านสวนก็ได้เลยนะคะแล้วก็ที่เรามองเห็นจะมีน้ำขังนิดหน่อยนะคะในแปลงซึ่งแต่ถนนของเราน้ำไม่ท่วมนะคะชาวบ้านแต่ละหลังน้ำไม่ท่วมก็สามารถที่จะถมที่ขึ้นมาอีกประมาณ เมตรหนึ่งได้ไหม
ห้าสิบเซนก็สวยแล้ว
ห้าสิบเซนก็ได้นะคะห้าสิบเซนนี่ก็ถ้าถมก็ตกอยู่ประมาณอยู่ที่ห้าหมื่นบาทเนาะต่อต่อสองร้อยตารางวานะคะ
พอแล้ว
ค่ะแล้วก็โครงการของเรานะคะจะทะลุไปจนถึง คลองระพีพัฒน์นะคะถ้าหากลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบบ้านสวนเกษตรนะคะเรามีสามระดับก็คือเก้าสิบตารางวาขนาดนะคะแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบ สามร้อยตารางวาเริ่มต้นที่เก้าสิบตารางวา สามแสนหกหมื่น นะคะหรือว่าแปดสิบตารางวาก็อยู่ราคาที่ เจ็ดแสนสองหมื่น นะคะแล้วก็สามร้อยตารางวาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสน บาทนะคะสนใจที่ดินแปลงนี้อย่าลืมทักติมานะคะใกล้มากๆนะคะจะบอกว่าใกล้กับถนนสามศูนย์ห้าเพียงสิบแปดกิโลหรือว่าใกล้ตัวอำเภอหนองเสือสิบกิโลค่ะแล้วก็ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียงสามสิบห้ากิโลหรือว่าจะออกทางหนองแคสระบุรีก็เพียงแค่สิบกิโลเองค่ะลัดออกฟิวเจอร์ก็ไม่ถึงสามสิบเลยนะคะถ้าหากลัดทางออกจากทางหนองแคก็ประมาณยี่สิบกิโลได้ค่ะเดินทางสะดวกสบายจากกรุงเทพมาแปลงก็ประมาณสามสิบนาทีสนใจที่ดินแปลงนี้ทักติมาค่ะศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า
ต่อผมนะอาร์ตครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด สี่ แปด แปด ศูนย์ ครับ
ค่ะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ
เราสองคนลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ